ครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับผมก็ สมาชิกหลายๆท่านนะครับ ก็ขอเข้ามาว่า ขอวิธีการซ่อมนะครับ หรือว่าแกะพวกอุปกรณ์ชิ้นส่วนต่างๆครับของ การค่ายจิปาถะชุดนี้นะครับ ก็เคยทำไปนานแล้วนะครับ แต่ว่าลบออกแล้วช่วงลมแรงนะครับ ก็อันนี้ก็มาทำให้ดูใหม่อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับ ท่านที่ว่าเล็กมีปัญหาเล็กรั่วนะครับ ต้องการที่จะซ่อมนะครับ ขอขั้นตอนเนี่ยถ้าเกิดว่าให้เราปีนวาล์วคอถังตัวนี้ก่อนนะครับ หมุนเข้าให้สุดนะครับ แล้วก็ใช้ ประแจเนี่ยคลายเกจตัวนี้นะครับ คลายเกจตัวเนี้ยอย่าไปคลายตัวนี้นะครับ เพราะว่าถ้าคลายตัวเนี้ยเกจ ลมที่อยู่ในห้องเล็กเนี่ยมันจะไม่ออกนะครับพอไม่ออกนะมันจะถอดตัวนี้ไม่ได้นะครับ เมื่อเราคลายตัวนี้เสร็จเนี่ยเราก็สามารถที่จะ ถอดชุดถังตัวนี้ออกมาได้เลยนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ เพราะว่า มันต้องใช้เวลานานนะครับถอด ทุกชิ้นส่วนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ถอดตัวนี้ออกมาเช็คนะครับ ตัวนี้จะเป็นชุด ปรับ regulator นะครับ ใช้ประเจอะไรก็ได้นะครับครีมถ่างครีมปากจิ้งจกอะไรที่มันแหลมๆนะครับใช้ได้นะครับ ก็ถอดตัวนี้ออกมา ตัวนี้งานเนี่ยลูกค้าส่งมาอันนี้พอดีนะครับผมก็เลยต้อง เอาไม่ดูเนี่ยอันนี้ก็คือ ถ้าเราดูแลรักษาไม่ดีอันนี้ก็คือขี้เกลือเนี่ย <laughs> แต่ว่ามันยังแห้งไม่พอถ้าแห้งมันจะกลายเป็นสนิมเขียวนะครับ อันนี้มันกำลังเริ่มก่อตัวนะครับที่เป็นขาวๆตรงนี้นะครับ ที่ร้ายที่สุดก็คือ ถ้ามันไปกัดกิน พวกเนื้อเฟรมตรงนี้นะครับขอบๆที่โอลิงอยู่เนี่ยมันก็จะทำให้ โอลิงเนี่ยซีลลมไม่อยู่รั่วนะครับพอรั่วแล้ว ส่วนใหญ่ก็จะ มันซ่อมยากนะครับ มันซ่อมไม่ได้ นะครับถ้าเกิดเนื้อเฟรมเป็นรอยแล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็ใช้ครีมปากจิ้งจกดึง ตัวลูกสูบตัวนี้ออกมานะครับ การเล็งแหวนเนี่ยอยู่ที่ตรงนี้2ตัวนะครับ เวลาเราเรียงแหวนนะครับ แหวนเนี่ยจะหงาย2คว่ำ2หงาย2คว่ำ2ที่อยู่ในลักษณะนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ โอลิงตัวนี้ก็ ปริ้นมาได้ด้วยเนี่ยถ้าเกิดมันยังไม่รั่วเนี่ยก็ไม่ช้าก็จะรั่วแล้วนะครับ เราก็แกะตัวน็อตปรับ แรงดันออกมานะ ตัวนี้จะเป็นซุปเปอร์ลีนนะครับที่ปิดนมหนูนะครับมันจะอยู่ติดกับลูกสูบตัวนี้นะครับ เมื่อลมถูกจ่ายเข้าไปในห้องนี้นะครับพอได้แรงดันนะครับมันก็จะดันลูกสูบตัวนี้มาปิดกับ มาติดกับนมหนูนะครับทำให้ ลมเนี่ยที่จ่ายมามันก็จะถูกปิดนะครับตามแรงดันที่เราได้ขันระยะห่างที่เราได้ขันไว้นะครับ เดี๋ยวก็แกะชุดปรับน็อตแรงดันตรงนี้ออกมานะ ก็ให้เราขันตัวนี้ออกมานะครับเป็นน็อตปรับแรงดันนะครับ แล้วก็ใช้อะไรก็ได้นะครับดันตัวนมหนูออกมานะครับ นี่นะครับให้เราเรียกเหมือนกันนะครับเวลาทักมาถามเนี่ยตัวนี้จะเรียกว่านมหนูนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเสื้อนมหนูนะครับ ตัวนี้เป็นชุดลูกสูบนะครับ อันนี้ก็วางแยกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาบอกเลยนะครับเวลา มันมีปัญหานะครับชุดโอริงภายในมีปัญหาเนี่ยลมมันจะฟ้องออกทางรูนี้เล็กๆนะครับ จะฟ้องออกจากรูเนี้ยตัวไหนบ้างที่มีปัญหานะครับ คือตัวนี้ตัวหนึ่ง ตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ ที่อยู่ติดกับนมหนูเนี่ยจะเป็นโอริงตัวในนะครับตัวที่ติดกับ ตัวนี้นะครับที่เป็นรูฝั่งนี้นะครับตัวนี้ขาด แล้วก็2ตัวนี้นี่ขาดนะครับ และอีกตัวหนึ่งที่อยู่ตรงนี้ขาดเนี่ยลมมันจะฟ้องออกทางรูนี้รูเล็กๆตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าออกทางรูน็อตปรับแรงดันตรงนี้นะครับ โอริงนะครับตัวนอกตัวนี้นะครับ ตัวอีกฝั่งตัวนี้ที่นมหนูเนี่ยขาดนะครับลมก็จะออกทางนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าลมมันซึมรั่วออกขอบข้างๆตรงนี้นะครับก็เป็นที่โอริงตัวนี้นะครับอันนั้นก็คือ เราจะได้ ไม่ต้องนี่นะครับจะได้รู้ว่าเวลาลมมันรั่วออกทางนั้นตรงนั้นมันเกิดจากตัวไหนนะครับ ดีนะครับชุดนี้ที่ส่งมาก่อนนะครับเพราะว่าอันนี้มันจะเป็นของลูกค้าผมนะครับเป็นของสมาชิกที่ ดูติดตามช่องอยู่นะครับ ส่วนใหญ่ผมก็ไม่ค่อยได้รับนะครับชุดนี้ก็นานนะได้ก็รับมาให้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันรั่วตรงที่ว่าออกทางปลายกระบอกหรือว่าเวลาเราดึงตรงนี้ออกมาเนี่ยมันจะรั่วขึ้นทางนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับ ไอ้ตัวเข็มวาล์วด้านในดอกวาล์วนะครับ มันปิดไม่สนิทหรือว่ามีรอยอะไรอยู่เนี่ยก็ให้เรา ถอดชุดวาล์วออกมานะครับ ใช้ไขควงปากเบนนะครับ กันตรงนี้ออกมาเลย พอขันสุดแล้วก็ดึงให้ดึงออกมานะ มันก็จะมี สปริงอยู่นะตัวนี้ก็คือโอลิงเสียบินหมดแล้วนะครับ นี่โอลิงก็ ต้องเปลี่ยนใหม่ยกชุดนะครับชุดนี้มาแล้ว ก็จะมีสปริงนะครับตัวนี้ก็เรียกว่าดอกวาล์วเนี่ยเป็นเหล็กนี่เราเรียกว่าแกนวาล์วนะฮะเราเรียกมันเหมือนกันนะครับ เวลาใครที่ทักมาถามก็จะได้ ตอบคำถามได้ถูกนะครับ ผมก็ใช้ ประแจตัวนี้นะครับ จะดึง ตัวบูช ดอกวาล์วออกมานะฮะซึ่งมันอยู่ด้านในนะครับ นะครับ คือถ้ารั่วออกทางปลายกระบอกหรือว่าตรงนั้นนะครับมันจะมีอยู่ สองสาเหตุนะครับตรงนี้นะครับ3สาเหตุ3จุดนะครับ ก็คือที่ดอกวาล์วตรงนี้มันปิดไม่สนิทนะลมก็จะขึ้นทางนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าอีกจุดนึงก็คือโอลิงตรงนี้เสื่อมนะครับลมก็จะ เล็ดลอดออกไปขึ้นมาทางนี้เหมือนกันนะครับ สองจุดตรงนี้นะครับ แต่ว่าเวลาเราใส่เนี่ยนะครับ ก็ให้เราประกอบเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็แย่เข้าไป แต่ว่าเราจะมองไม่เห็นนะครับว่ามันรูตรงเนี้ยมันจะขึ้นมาตรงบูชหรือเปล่านะครับค่อยเราถอดน็อตตัวนี้นะครับแล้วก็ดันบูชออกไปแล้วก็ดูนะครับเวลาเราใส่เนี่ย ก็ให้เราดันตัวเนี้ยเข้าไปนะครับเวลาเปลี่ยนโอริงอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับชโลมน้ำมันก็ให้ใส่เข้าไปนะครับ ให้สังเกตจากรูน็อตตรงนี้เนี่ยมันจะอยู่ตรง ตรงกับตรงนี้ไปเลยนะครับ ให้รูลมขึ้นเนี่ยมันอยู่ตรงรูเนี้ยนะครับให้มันอยู่เต็มวงลมก็จะ ขึ้นเต็มรูนะครับบางคนใส่แล้วไม่ดูเนี่ยบางครั้งตัวเนี้ย มันรูลมขึ้นเนี่ยมันไม่ตรงกับรูบูทนะครับ ลมก็จะขึ้นมาขัดเรื่องอาจจะมีผลกับ ความแรงได้นะครับ เดี๋ยวขอเก็บชิ้นส่วนพวกนี้ไว้ก่อนนะครับจะถอด เวลาใส่เนี่ยก็ ตัว ไม่ว่าจะเป็นตัวปรับแรงดันแรงใดเนี่ยก็ ใส่ตามขั้นตอนที่เราถอดออกมานะครับ เดี๋ยวเก็บไว้สักที่หนึ่งก่อนนะครับ ทีนี้มาดูตรงชุดไกกันบ้างนะครับ ก็ให้หาประแจขันชุดไกออกมานะครับเวลาเราจะเปลี่ยนเกี่ยวกับพวกลูกค้อนลูกอะไรเนี่ย มันก็ต้องถอดเชียร์ไกออกนะครับเพราะว่ามันติดเชียร์ไกถอดลูกค้อนไม่ออกนะครับ ก็จะถอดไปตามขั้นตอนของมันนะครับ อันนี้ทำไว้สำหรับท่านที่ว่าต้องการจะซ่อมนะครับ แต่ว่ามันไม่มีใครทำคลิปใครทำอะไรไว้นะครับ ก็สำหรับคนที่ใช้ชุดนี้อยู่นะครับ เป็นลูกค้าผมด้วยแล้วก็ ลูกค้าตัวไอ สมาชิกทั่วไปด้วยที่ใช้งานตัวนี้อยู่นะครับ ก็ดึงตัวนี้ออกมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชุด ไกนะครับ ก็ใช้ประแจแกะน็อตตัวนี้ออกมานะครับ อาจจะดูนี่ๆหน่อยนะครับเพราะว่าถ่ายคลิปไปด้วย <laughs> มัน ทำไม่ค่อยถนัดนะครับ ก็ด้านในนี่ก็จะเป็น ตัวเชียร์ไกนะครับ ที่เกี่ยวกับตัวชุดลูกค้อนนะครับ ตัวนี้เวลาเราใส่เนี่ยอาจจะใส่ยากนิดนึงนะครับ มันต้องเล็งให้ตรงนะครับ ชุดแหวนอยู่ติดตรงนี้นะมันจะมีแหวน ทองแดงทองเหลืองเนี่ยอยู่ด้วย2ตัวนะครับ แหวนตัวนี้นะครับมันจะประกบอยู่กับอันนี้อยู่นะครับเดี๋ยวให้ถอดออกมาก่อนนะ เวลาเราใส่กลับเนี่ยให้เราเอาจาระบีก็ได้นะครับแตะแต้มที่เนี่ยนิดนึงนะครับแล้วก็ติดไว้แบบนี้เนี่ยมันจะไม่หล่นนะครับมันจะใส่ง่ายนะครับ ติดแต้มเป็นสองฝั่งนะครับ เวลาใส่เนี่ยนะครับมันจะอยู่ ลักษณะนี้นะครับอย่ากลับหลังอย่าแบบนี้ไม่ได้นะครับต้องใส่เนี่ยเวลาใส่อยู่แบบนี้นะครับ ใส่แหวนให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ ประกอบเข้าไปนะขันน็อตนะครับ คือต้องใส่ตัวนี้ก่อนนั่นก็ใส่ไอ้ชุดไกตัวนี้นะครับ เดี๋ยวขอเก็บก่อนนะครับ มาถอดตัวชุด ลูกค้อนกันบ้างนะครับ ถอดตูดค้อนเนี่ยก็ต้องถอด ใช้ประแจขันน็อตตรงนี้มาก่อนนะครับน็อตยึดตูดค้อน2ตัวนะครับ ค่อนข้างนี้สกปรกเยอะนะครับชุดนี้ เดี๋ยวก็ต้องทำความสะอาดใหม่ทั้งหมดนะครับ ก็จะมีน็อตอยู่4ตัวนะครับ มีน็อตอยู่4ตัว เดี๋ยวผมจะถอดไอตัวปรับสปริงค้อนให้ดูก่อนนะครับ แต่ของใครไม่มีปัญหาเนี่ยไม่จำเป็นต้องถอดก็ได้นะครับ แต่นี้คือถอดให้ดูนะครับว่ามัน อยู่ในลักษณะยังไงนะครับ ถอดตัวนี้ให้ระวังหน่อยนะครับ ให้เราจับตัวปรับสปริงค้อนฝั่งนี้ให้แน่นนะครับ แล้วก็หมุนน็อตตัวนี้ออกมา เวลาถอดเนี่ยให้ระวังนะครับ มันจะมีลูกปืนบอลเบลิ่งอยู่นะครับ ลูกปืน เล็กๆตัวนี้นะครับ มันจะอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ เวลาเราใส่เนี่ย ด้านในเนี่ยก็จะมีสปริงตัวเล็กๆอยู่ตัวหนึ่งนะครับ เวลาเราใส่เนี่ยค่อยหา จระบีเนี่ยแต้มหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่ให้อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ เวลาเราประกอบกลับเนี่ย ให้เอาตำแหน่งตรงเลขหนึ่งเนี่ยเลขหนึ่งตรงนี้เนี่ยให้ตรงกับ ลูกศรตัวนี้นะครับ มันจะใส่ง่ายนะครับ อันนี้กรณีที่เราจะ ประกอบนะครับ วันนี้ถอด service อะไรเนี่ยให้เราเอาสปริงตัวนี้ออกมาก่อนนะครับเพราะมันหล่นเนี่ยมันจะหายากนะครับ ตัวมันจะเล็กมาก เสร็จแล้วเราก็มาถอดในตัว ค้อนตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะถอดตัวชุดลูกค้อนออกมานะครับ หรือว่าใครจะเปลี่ยนเข็มเปลี่ยน ตัวลูกค้อนเนี่ยนะครับไม่ต้องถอดชุดนี้ออกมาก่อนนะครับถอดเชียร์ไกด้วยนะครับเพราะมันติด มันจะดึงลูกค้อนไม่ออกนะครับ จะมีน็อตอยู่ทั้งหมด4ตัวนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวแกนบังคับสปริงนะครับ มันจะสวมอยู่ในสปริงนะครับ แล้วก็หลักการทำงานของมันเนี่ย เวลาเราปรับสปริงโค้นนะครับลูกเบี้ยวตัวเนี้ย มันก็จะเคลื่อนดันในตัวนี้อยู่นะครับ คือเราปรับสปริงโค้นเนี่ยปรับได้จริงๆประมาณ4เลขนะครับ4ตำแหน่งนะเวลาเราปรับเนี่ย มันก็จะกลับคืนถอยกลับมา เราหมุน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 มันก็จะปรับดันอีกทีนึงนะครับอยู่ในตำแหน่งเนี้ยมันจะดันสุด พอหมุนเนี่ยมันก็จะเริ่มถอยมาอีกนะครับไม่ใช่ว่าเราปรับตามตัวเลขนี้ทั้งหมดได้เลยไม่ใช่นะครับ มันจะถอยเข้าออกก็ออกอยู่นะครับ อันนี้ก็ตัวสปริงตัวนี้สปริงจะเล็กมากนะครับ แล้วก็มาถอดไอ้ตัวชุดลูกค้อนนะครับ ด้านในเนี่ยถ้าเราเห็นเนี่ย ขาวๆด้านในนะครับจะมีน็อต ติดอยู่กับลูกค้อนเนี่ยตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะถอดตัวนี้ออกมานะครับ ใช้ประแจ หกเหลี่ยมนะครับขันออกมา จะเป็นน็อตตัวนี้นะครับ ก่อนที่เราจะถอดลูกค้อนออกมาได้หรือว่าถอดไอตัว เข็มออกมาได้นะครับ ต้องถอดน็อตตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ เวลาใส่กลับเนี่ยก็ใส่ตามขั้นตอนนี้เราถอดออกมาเลยนะครับ แล้วก็ดันลูกค้อน ออกมานะครับ ลูกค้อนเนี่ยก็จะอยู่ในลักษณะ นี้นะครับ เวลาเราใส่เนี่ยนะครับรูด้านล่างตรงนี้เราให้อยู่ด้านล่างเฟรมนะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยก็เป็นจุดยึดน็อตตัวนี้นะครับ แล้วก็ ข้างๆเนี่ยที่อยู่ตรงกลางนะครับก็เป็นตัว ยึด ตัวรถค้อนตัวนี้นะครับ ชุดนี้ค่อนข้างที่ <laughs> สกปรกมากพอสมควรเนี่ยต้องความสะอาดเยอะ นะครับ ก็จะเป็นเดี๋ยวจะถอดไอตัว ชุดเข็มนะครับ ชุดเข็มของใครเวลาหักเนี่ยนะครับ มันก็จะถอด เวลาเราจะถอดเปลี่ยนนะครับ ก็คือเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ เวลาเราจะใส่โม่หรือว่าถอดโม่เนี่ยให้เชิดปืนขึ้นนะครับ โดยเฉพาะเวลาเรารีบๆอันนี้สั่นนะครับ เวลาจะถอดโม่เนี่ยบางครั้งเนี่ยเข็มเนี่ยมันไปฝังอยู่ในโม่นิดนึงแบบนี้นะครับตอนดันเข้าดันดันดันใช้แรงดันเข็มมันก็จะเบี้ยวนะครับ บางคน ดัดไปดัดมาก็เข็มก็หักนะครับ ก่อนที่เราจะถอดเข็มมาได้นะครับ ด้านในเนี่ย นะครับมองเข้าไปใช้ไฟมองมันจะมี น็อตหกเหลี่ยมอยู่ แล้วก็มีสปริงหนุนตัวนะครับ เพื่อที่จะ เป็นตัวล็อกตัวนี้นะครับ ถ้าของใครที่มัน ล็อกไม่อยู่นะครับ ล็อกไม่อยู่แบบนี้แหละ ไม่มีเสียงดัน แบบนี้คือสปริงหักนะครับ ก็ให้หาสปริงตัวใหม่ใส่เข้าไปนะครับ เวลาใส่เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยากหน่อยนะครับ คือน็อตตัวเนี้ยนะครับที่เราเห็น เราเห็นด้านบนเนี่ย นะครับ มันก็จะมาเกี่ยวกับไอตัวลูกค้อนนะครับ ตัวเนี้ยจะมาเกี่ยวกับน็อตตัวนี้นะครับ เวลาเราดึงเนี่ยหัวน็อตเนี่ยมันจะมาเกี่ยวทำให้ขึ้นค้อนได้นะครับ ของบางคนนะถ้าหลุดมันขึ้นค้อนไม่ได้ก็ไปดูตรงที่น็อตตัวนี้นะครับ สองจุดนะครับน็อตที่เข็มกับน็อตในตัวที่เนี่ยอาจจะหลุดนะครับ ที่มันขึ้นค้อนไม่ได้นะครับ ที่มันไม่เกี่ยวลูกค้อนนะครับ ลักษณะเวลาเราใส่เข้าไปเนี่ยมันจะอยู่ลักษณะนี้นะครับ เนี่ยส่วนโค้งของมันเนี่ยให้สวมเข้าไปแบบนี้นะครับ เวลาเราใส่กลับนะครับ ให้ใส่ไปในลักษณะนี้นะครับอย่าคว่ำสปริง อย่าคว่ำสปริงแล้วก็ใส่แบบนี้นะครับ เวลาเราขันเนี่ยมันจะไปอัดกับเฟรมนะครับสปริงงอนะครับ มันก็จะล็อกไม่อยู่ ให้สปริงอยู่ในลักษณะนี้นะครับ เวลาเราใส่กลับนะครับ ถ้าจะ เปลี่ยนชุดเข็มเนี่ย ก็ถอดมาทำความสะอาดยกชุดเลยก็ได้นะครับ พอนานๆเราจะถอด ครั้งหนึ่งนะครับ น็อตตัวนี้ก็คือ พยายามถอดขึ้นให้สุดนะครับ แต่มันจะมาติดแล้วก็ถอดตัวนี้ไม่ได้เข็มนะครับ เข็มเนี่ยเวลาเราใส่เนี่ยจะใส่ฝั่งไหนก็ได้นะครับมันก็จะมีเกลียวอยู่ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ตัวนี้ใส่ได้นะครับไม่เป็นไร เวลาประกอบกลับเนี่ยก็เช่นเดิมนะครับ ใส่เข็มตัวนี้เข้าไปนะครับ ใส่เข็มใส่แขนง้างนะครับ ใส่ง้างเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ให้เอาแขนตัวนี้นะครับ แขนกลางตัวนี้ อยู่ให้ตรงกับรูนะครับ แล้วก็ใช้น็อตเนี่ยตัวนี้ขันเข้าไปนะเวลาขันเนี่ย มันก็จะอยู่ใน ลักษณะนี้นะครับ ด้านในจะอยู่แบบนี้นะครับ ด้านในนะครับ เสร็จแล้วก็ประกอบกับ ตามขั้นตอนเลยนะเริ่มจาก อันหลังสุดที่เราถอดมาเมื่อกี้นะเป็นใส่เป็นตัว ก่อนเลยนะครับ เป็นแต่ใส่เป็นตัวแรกสุด เข็มเราถอดหลังสุดก็เวลาใส่เนี่ยจะใส่เป็นตัวแรกสุดนะครับก็ตามลำดับนะครับ เข็มนี่ก็ลายเยอะนะครับเดี๋ยวก็จะขัดทำความสะอาดนะครับ ล้าง ใหม่ทั้งระบบเลยนะครับตัวเนี้ย ก็ว่า คงว่าเป็นประโยชน์นะครับกับ ท่านที่ชมอยู่หลายๆท่านนะครับสำหรับที่ว่าใช้ชุดเฟรมตัวนี้อยู่นะครับแล้วก็กำลังหาข้อมูล การแก้ไขอะไรต่างๆนะครับ ก็ระยะเวลาก็ผ่านมานานแล้วครับเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วครับ ก็ถ้าเกิดว่าสงสัยอะไรเนี่ยบางคนถามID Line นะครับผมก็ไม่ได้ใส่ไว้ทุกคลิปนะครับลองเข้าไปกดชื่อตรงชื่อช่องนะครับแล้วกดเข้าไปดูในคลิป บางคลิปเนี่ยผมจะใส่ ID Line ให้ได้อยู่นะครับท่านที่ว่าสงสัยหรือว่าต้องการติดต่อ สอบถามอะไรก็ให้ แอดไลน์เข้ามานะครับ การประกอบหรือว่าปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยก็ ประมาณนี้นะครับตัวนี้นะครับ ที่สำคัญที่ผมย้ำก็เกือบทุกคลิปเนี่ยก็คือ พยายามดูแลเรื่อง ความชื้นให้ดีนะครับ โดยเฉพาะที่มาจาก กรองสูบไอความชื้น ไอน้ำหรือไอน้ำมันที่มาสะสมอยู่นะครับ เฟรมตัวนี้มันค่อนข้างที่จะอันตรายนะเกิดว่ามันกัด พวกนี้นะครับ กัดขอบตัวนี้นี่จะเห็นเรารอยสกปรกอันนี้ยังไม่เป็นสนิมเขียวยังไม่กัดนะครับกำลังจะเป็นขี้เกลือก่อน เป็น มันมาสะสมเนี่ยจะเป็นเนื้อครีมขาวๆก่อนนะครับพอเริ่มแห้งเนี่ยกลายเป็นขี้เกลือ นะครับพอขี้เกลือหนักๆเข้าจะกลายเป็นสนิมเขียวนะมันกัดทุกวัสดุนะครับไม่ว่าจะเป็นเลสอลูมิเนียมทองเหลือง กัดหมดนะครับตัวเนี้ย ถ้าเป็นแผลลึกเนี่ยค่อนข้างจะยุ่งนะครับตัวเนี้ยเปลี่ยนมาอย่างเดียวนะครับและตัวเนี้ย ที่สำคัญก็คือ เขาไม่ได้ผลิตแล้วนะครับใครที่ใช้อยู่ก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับ คลิปนี้ก็หวังว่าเป็นประโยชน์กับสมาชิกหรือว่าผู้ชมที่ต้องการหาข้อมูลอยู่หลายๆท่านนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ประมาณนี้นะครับผม ก็ ใกล้จะ สิ้นปีแล้วนะครับ หลายๆท่านก็ หาของหาอะไรอยู่นะก็ระวังมิจฉาชีพดีๆนะครับโดยเฉพาะมือใหม่นะครับที่ต้องการ จะเอาปลายทางอย่างเดียวนะครับ อันนั้นก็คือต้องเช็คดีๆนะครับเช็คดีๆนะครับก่อนที่จะสั่งซื้อโดยเฉพาะของที่มันถูกนะครับ มันจะไม่ค่อยมีจริงนะครับของถูกนะครับ ก็ฝากสมาชิก หรือว่าผู้ติดตามอยู่หรือว่า ท่านกำลังเข้าดูมาใหม่นะฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ สิ้นปีเนี้ยก็ให้ระวังหน่อยนะครับใครจะจัดซื้อของอะไรมานะครับก็ ระวังมิจฉาชีพกันด้วยนะครับ ก็ให้ดีนะคือถ้ามีคนเล่นอยู่แล้วนะครับ คือ ปรึกษาเพื่อนมันก็จะดีที่สุดนะครับ โดยเฉพาะชุดเฟรมนะครับ หน้าตาการใช้งานเนี่ยมันก็คล้ายเหมือนกันหมดนะครับ แต่ว่า <laughs> คุณภาพของมันเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะใช้ดีหมดทุกค่ายนะมันไม่ใช่นะครับ ยิงมันก็ยิงได้หมดนะครับ แต่ว่าคุณภาพ ของมันเนี่ยก็จะแตกต่างกันอยู่นะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ